มึงกลับไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาสักบ้างนะไม่มีใครเขาเอาหมามาเลี้ยงดูเป็นเมียหรอก
ดัง โรคกรรมมุนตามล้อเกวียน สุขทุกเวียนเปลี่ยนผันไปไม่มีเที่ยงแท้ ต่อชีวิต ด้วยรักไม่เปลี่ยนแปร กายระบมระทมดวงแดแต่ฝืนยืนสู้ทน
ฉันเป็นนางรำที่สวยที่สุด ในสมัยนั้น อุ้ยขนลุก เสียงดีอ่ะ ฉันกำลังจะได้มาอยู่บนเรือนนี้เพราะท่านเจ้าคุณโปรดฉันมาก
หนังหน้าอย่างมึงนะไม่เชื่อหรอก
อึดอัดใจจริง มึงไม่ต้องมาระวังพวกกูหรอกนู่น ไประวังอีกคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ดีกว่า
นี่
อะไรเปล่านะคะก็มาหาพยูนนะเพราะความสวย
พยูน ถุยมึงมองกระจกบานไหนว่ามึงสวย
ทุกบาน
ยอมมอบกายให้ความภักดี เป็นธุลีพลีหัวใจกี่ปีกี่หน
อีเจนแพ้ท้องกูจะทำให้มันแท้ง
ยิ่งชอกช้ำยิ่งย้ำให้อดทนเก็บถ้อยคำไม่เคยจะบ่นรอฟ้าฝนเลยไป
ทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ย
สมผัวกันคิดร้ายทั้งนายทั้งบ่าว
อีนี่มันร้ายตบมันดีไหมคะเนี่ย หยุดปุกกี้ อย่าเอาทองไปลูกกระเบื้อง
อีสาลี่อีบุญมี อีสาลี่อีบุญมี
พอเถอะอีสัตว์
มึงพาตัวเหี้ยอะไรมาลองดีกับกู
กูก็จะมาทำแท้งให้มึงไง ทำแท้งให้มัน
เอ้าทำไมไม่หลบเลยดอก
อีแอบอีม้วนอีพิษทำแท้งให้มัน
ไม่ได้ผลหรอกพวกมึงเตรียมตัวตายได้แล้ว
ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลย
ทำอะไรเห็นมึงเชียร์เย้าเย้าเย้าอยู่คนเดียว แล้วมึงพาตัวอะไรมาน่ะ
ลูกสาว
หน้าเหี้ยกว่ามึงอีกนะ
นั่นกูเหมือนเหี้ยเหรอพ่อแม่กูรู้อ่ะพ่อแม่กูคงภูมิใจลูกเขาหน้าเหมือนเหี้ย
ไม่เห็นเรื่องกำเวรจากไหน ต้องทุกข์ใจ ดังใคร เขา แกล้ง เขากระทำสิ่งดีไร้ราคี แอบแฝงเพื่อทดแทนเคราะห์กรรมให้พันแปรเปลี่ยนเป็นบุญ
คุณพี่คะ นี่ไงคะชู้นางเย็น คราวนี้เราจับได้คาหนังคาเขา
ใช่ วันก่อนเนี่ยแค่กิ๊กแต่วันเนี้ยหัว
สภาพอย่างมึงใครก็เอาอีไฟ
เสือก พวกมึงระวังตัวให้ดีแล้วกัน
มันจะปล่อยแสงใส่พวกเราแล้ว
แสงเหี้ยเลยล่ะ กูไม่ใช่สัตว์ประหลาดเอาแสงมาจากไหน พวกมึงไม่กลัวกูเลยใช่ไหม
กูไม่กลัวมึงหรอกรู้จักกระเทยลูกเนียงน้อยไปแล้ว เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกอะไร
หมอลำหมู่
หมอลำหมู่บ้านพอมันกูล่ำอยู่ผู้เดียวพันนี้เขาเรียกโนราอีพี่เด้อ
มึงสองตัว มึงเจอดีกับกูแน่ อีวรณัทอะไร อีเหี้ย
หลับไป สู้มือแหละ สู้มือสู้มือ
เข็มโดนรุมทำร้าย โดนรุมทำร้าย
ในใบรับรองแพทย์บอกว่า
ถูกกระชาก ถูกกระชากที่แขน ข้อศอกแขนขวา บวมช้ำ กล้ามเนื้อคอและหลังอักเสบค่ะ
ให้ความรัก เป็นรักที่เกื้อกูลความเข้าใจและความอบอุ่นหลุดพ้นเพลงทาสกรรม